สวัสดีค่ะ พี่เก๋สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเจอต้นอะไรพี่เก๋
<laughs>
พี่เก๋รู้ไหมต้นอะไร
แอนบอกว่าองุ่นต้นแต่พี่ดูแล้วพี่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้ว่ามันต้นอะไรแต่มันกินได้จริงๆหรอ
ดูสิคะทุกคนแบบ มันเต็มต้นเลยค่ะเนี่ย เต็มต้นเลยมาเดี๋ยวเราจะมากินกัน
<laughs>
ฉีดยานี่ตายแล้วกันสองคนเลยพี่เก๋ <laughs> ฉีดยาวะนี่ <laughs> ว่าฉีดดอก
น่าจะไม่ฉีดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มันอยู่ในที่แบบอะไรนะมันไม่ใช่พืชที่แบบว่าเขาเอามาปลูกขายน่ะคิดว่าน่าจะเกิดเป็นธรรมชาติ แต่ธรรมชาติทำไมเยอะอย่างนี้ไม่รู้เป็นสวนเลย
เขาปลูกเขาแก ปลูกขายนั่นแหละแต่ว่าแกไม่ค่อยมาดูแล
ใช่ไหม
แกปลูกแบบทิ้งๆขว้าง
แต่ว่าทำไมเราไม่เคยเห็นต้นนี้ตามตลาดเลยอะลูกเนี้ย
ๆใช่ใช่ใช่ เห็นปู่แกบอกเห็นปู่บอกว่ามันแพงมากเลยเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ค่อยมี
รสชาตินะคะ
รสชาติเป็นไงพี่เก๋
เปรี้ยวๆหวานๆโอเคอยู่ออกไปทางหวาน
อืม
แล้วข้างในก็จะมีเม็ด แข็งๆเปลือกมันจะแข็งกว่าองุ่น
เปลือกกรอบเนาะพี่เก๋เนาะ
อืม แล้วมันก็ขึ้นแบบอย่างนี้เลยนะคะดูต้นมัน ไม่สูง <laughs> แต่ลูกเต็มต้น
พี่เก๋ต้องหากินแบบลูกที่
สุกๆดำๆใช่ไหม
แมน
มันเยอะมาก
มันจะเป็นลูกประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันเยอะมากเลย มันแบบว่าเกิดทุกอนูของต้นเลย เยอะจริงๆ เมื่อกี้พากันกินกาแฟกับขนมมาแล้วเราก็มาหาผลไม้หลังบ้าน <laughs> มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย
อันนี้ปู่แอนบอกว่าเขาเรียกว่า ผูเถาสู้
อ๋อ
สู้แปลว่าต้นเนาะใช่ไหมภูเถาสู้ภูเถาสู้ก็คือองุ่นต้นนั่นแหละแต่บ้านเราไม่รู้ว่าจะมีไหมเนาะน่าจะไม่มีเนาะพี่เก๋เนาะไม่เคยเห็น
อืม ไม่มี ไม่มี บ้านเราไม่มีที่ตลาดที่ไต้หวันก็ไม่มีขาย
ใช่ ตามตลาดนี้ไม่มีเลยนะ
เดี๋ยวจะไป search ดูอยู่ใน Google อยู่แอน
อืมอืม
ว่ามันต้องดีแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่ปลูกเยอะขนาดนี้เห็นไหมมันแบบ เยอะมากเลย
อืม
แต่เขาไม่ได้มาเก็บไปขาย
อันว่า กินกับเจ้าก็แซ่บนะพี่เก๋เนาะ
แมมพี่บ้าจะต้องเอาลูกดิบมันนะแอนไปกินกับน้ำพริก
อืม
เดี๋ยวเขา
เพราะว่ามันเปรี้ยวๆผสมเปรี้ยวๆนะ
อืม มันไม่ได้แบบว่าหวานแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวนะคะมัน
ใช่ มันเปรี้ยวๆหวานๆน่ะ
กินได้แบบว่าไม่ต้องมีน้ำพริกอะไรก็กินได้
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าลูกสุกมันสุกจริงๆจะขนาดไหนเนาะ
สุกจริงๆหวานมากแอนเคยกินแล้ว
ใช่ไหม
แมนแมน
อันนี้มันอยู่กับต้นเราก็เห็นว่ามันเป็นสีดำไม่ใช่ว่ามันลูกยังไม่สุกจะเป็นสีเขียว
อืม อืม
มันเยอะมากเลยนะคะมันเยอะจนไม่รู้จะบอกเขายังไง
ถ้าเราไม่มากินเนี่ย มันก็คงต้องหล่นทิ้งนะพี่เก๋
ก็ดูดิมันหล่นตามพื้นแอม เยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดมีคนมาเห็นเราแบบนี้เขาคงตลกเราเหมือนกันแหละ <laughs> มึงก็มากินได้ไง บ้านกู
เดี๋ยวเราเก็บเราไปทำน้ำพริกกิน เนาะ
ไม่รู้ว่าแจ่วเมื่อคืนมันเขาเอาไปทิ้งของเราหรือยัง
เราตำใหม่ก็ได้แจ่วห่อกะไรอยู่
เราเก็บสักกำหนึ่งไหม
แมนน้ำปลากับมีน้ำตาลกับแม่
กินแล้วนะคะทีนี้จะห่อให้
ทั้งกินทั้งห่อเด้อพี่น้อง
<laughs> นิสัยของคนไทยมันเป็นแบบนั้น
ทั้งกินทั้งห่อ
กินแล้วต้องห่อ
หวานมากเนาะพี่เก๋เนาะ
หวาน
หวานหวานเปรี้ยว
กรอบๆค่ะมันจะบอกยังไงอะมาอยู่ไต้หวันก็หลายปีแล้วค่ะยังไม่เคยกินไอ้นี้เลยยอมรับว่ามันแปลกมากสำหรับเรานะ จะบอกว่าเป็นองุ่นมันก็ไม่ใช่พวงแต่ลูกมันก็เหมือนองุ่น
ใช่มันขึ้น คือหมักอีหยัง เหมือนมะดันไหม
ไม่มะดันไม่ได้ขึ้นแบบนี้มะดันขึ้นเป็นลูกบนต้นอันนี้มันขึ้นตามต้นเลยได้เนี่ย อันนี้มันขึ้นตามต้นนะเนี่ย อันนี้ลูกนี้ต้องหวานแน่นอนดำปีเลย
มันหล่นอยู่ดินเนี่ย <laughs> เก็บมาจากดิน หวานตัวมันหล่นลง <laughs> สุกจนหล่นเนาะ
<laughs> ดีนะ ถ้ามีสารเคมีสองคนก็คงจะต้องไปโรงพยาบาลนะคะพรุ่งนี้
ไม่
เย็นนี้
แอนกินแล้วเมื่อวานนี้แอนมากินแล้วแอนมากินทดสอบดูแล้วไม่เป็นไร
โอ้แอนมาคนเดียวเหรอ
แอนมากับไออาเฉียนนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยปู่พามา
แอนมากินลองดูแล้วใช่ไหม
แม่ตอนแรกปู่พามาแต่ว่า มันยังไม่ สุกเยอะขนาดนี้มันยังเป็นลูกเขียวๆอยู่
อ๋อ
ผ่านไปแค่2 อาทิตย์เองได้พี่เก๋
อ๋อ
เนี่ย
หรือว่า2 อาทิตย์นี้วันนี้เขาจะมาเก็บแล้วแอน
จากวันนี้เขาเฝ้าเก็บเฝ้านี้
<laughs> ปะพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละแอน เขาเฝ้าเก็บแล้วเขาเฝ้าไปแล้วเขาไปเฮ็ดอาหารเช้าไหมแอนแล้วไปทำ
เดี๋ยวไปทำจี่ข้าวเป็นอุ่นเขามื่อนี้เดี๋ยวทำวันนี้ทำโฮโกแอนมีโฮโกเลี้ยวแล้วก็เราก็ย่างไก่ย่างหมูที่มันส่วนที่เหลือ
อืม อืม
แล้วก็มี ทำข้าวจี่ด้วย อุ่นข้าวทำข้าวจี่ โอ้โลน อร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนนะคะจะเก็บไปสักประมาณกำหนึ่ง
เอาขนมทิ้งไหมพี่เก๋ต้องกินขนมให้มันหมดก่อน
เออเองกิน